งบประมาณ รูปทรงของเพชร ดีไซน์ของตัวเรือน รูปแบบการใช้งาน และวันเวลาที่คุณจะใช้งานค่ะ นี่คือ 5 สิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อคุณจะซื้อแหวนหมั้นค่ะ สวัสดีค่ะ เอจาก Master Jewelry นะคะ เรื่องงบประมาณนะคะ จากคำถามที่เอพบเจอลูกค้ามากมาย ลูกค้ามีคำถามดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะที่เอพบเจอก็คือลูกค้าจะเข้ามาพร้อมกับงบประมาณที่ตัวเองกำหนดไว้ก่อน แต่ก่อนที่เขาจะกำหนดเข้ามาหาเอหรือทัก inbox เข้ามาหรือมาพูดคุยกันเนี่ย ลูกค้าก็จะไปพูดคุยกันก่อนว่าทางบ้านของเจ้าบ่าวให้งบประมาณในการจัดสรรแหวนเพชรประมาณงบอยู่เท่าไหร่ แล้วภาพรวมของการทำเซตแต่งงานเนี่ยภาพรวมอยู่ที่เท่าไหร่ เอก็เป็นหน้าที่เหมือนคล้ายๆ consult ในการที่จะช่วยจัดสรรให้ลูกค้าว่าถ้าคุณมีงบอยู่ประมาณเท่านี้คุณจะได้แหวนประมาณเท่าไหร่ หรือจะมีรูปร่างไซส์ยังไงค่ะ ส่วนใหญ่งบประมาณของแหวนหมั้นเนี่ยเกือบ 50% เลยค่ะ เมื่อเราได้งบใหญ่ เพราะว่างบมันจะเป็นงบตัวใหญ่ที่จะกำหนดทุกๆอย่าง หลังจากนั้นจะแบ่งสรรไปทางด้านสร้อยด้านข้อมือหรือต่างหูอะค่ะ ก็เลยเป็น 50% หลักก่อน ส่วนใหญ่ก็คือแหวนหมั้นจะเป็นพระเอกนางเอกก่อน เพราะบางคู่เนี่ยใช้แค่แหวนหมั้นอย่างเดียวค่ะ แล้วก็จะไม่ได้มีเซตอื่นเลย ดังนั้นก็เทไปที่อันนั้นอาจจะ 100% แต่ถ้าบางคู่เนี่ยเขาก็จะมี ถ้าเป็นคนจีนก็จะมี 5 สิ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นแหวนหมั้นแหวนแต่งงานก็คือเป็นเซตใหญ่และใหญ่ที่สุด แล้วค่อยเทงบไปที่สร้อยต่างหูแล้วก็แหวนค่ะ ค่ะ รูปทรงของเพชรนะคะ จริงๆเดี๋ยวนี้รูปทรงของเพชรที่นิยมตลอดกาลเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆคือรูปทรงกลมค่ะ เพราะเขาบอกว่าทรงกลมถ้าภาษาจีนคืออีค่ะ ก็คือกลมจะมีความรักกลมเกลียวกันตลอดไปค่ะ ดังนั้นกลมก็ยังเป็นที่นิยมสูงสุดค่ะ แต่ตอนนี้ทันสมัยเริ่มแบบหมายความว่ารูปทรงที่ทันสมัยมากขึ้น เจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มมีความแบบนิยมความแฟชั่นมากขึ้น รูปทรงต่างๆเริ่มเข้ามามีผลต่อแหวนแต่งงานมากขึ้น เช่น รูปทรง cushion cushion ก็คือยังมีความกลมนะคะ มีมุมที่ไม่ได้แหลมคม ก็ยังเป็นความกลมและมีไฟที่วิ้งวิ้งอะค่ะ ก็ยังเป็นที่นิยม Radiant นะคะ Radiant ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมยาว มาจากที่เจ้าสาวชอบรูปทรง emerald แต่ emerald เนี่ยมีความเหลี่ยมคม บางบ้านก็อาจจะไม่นิยมที่จะขอเป็นเหลี่ยมคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขอเปลี่ยนมาเป็น Radiant ซึ่งยังมีความแวววาวและมีมุมที่ มนมนทั้งหมดก็ยังมีความเป็นกลมค่ะ ดังนั้นภาพรวมก็คืออิงจากความเป็นกลมก่อน แล้วค่อยไล่มาเป็น cushion radiant นะคะ แต่ถ้าเจ้าสาวที่มีความแบบฟุ้งฟิ้งแบบไม่มีความเท่ทันสมัยจัดๆเลยเนี่ย marquise emerald อะไรพวกนี้ค่ะ ไปได้หมดนะคะ ทุกๆรูปทรง ดังนั้นเนี่ยสมัยนี้ก็คือรูปทรงทุกๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฟนซีหรือรูปทรงกลมเนี่ยเป็นที่นิยมหมดเลยค่ะ ใช่ขึ้นอยู่ความชอบของเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ แล้วก็ทางบ้านที่สำคัญนะคะ ถ้าทางบ้านไม่อนุมัติเนี่ยก็ไม่ได้นะคะ รูปทรงนั้นก็จะได้กลมเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเลือกรูปทรงก่อนนะคะ ความสะอาดและสีจะตามลงมาค่ะว่าถ้า ความสะอาดก็คือทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับงบด้วยนะคะว่าถ้าคุณงบอยู่เท่านี้เอ๋ก็จะจัดสรรตามความสะอาดและความของสีเนี่ยตามงบของคุณ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นให้แบบว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวควรจะได้ประมาณน้ำแบบ96 97 ขึ้นไป คือความสะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดอะค่ะคือเพชรของคุณมีครั้งเดียว แล้วคุณแต่งงานครั้งเดียว คุณควรจะได้ดีที่สุดไป ก็จะแนะนำแบบนั้นมากกว่าค่ะ ตัวเรือนแหวนหมั้นเพชรต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับเจ้าสาวเลยค่ะ และตัวเรือนมีหลากหลายแบบเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เจ้าสาวจะเน้นความคลาสสิกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแหวนวงแรกของเขาแล้วใส่ตลอดไปค่ะ เขาก็เลยเน้นความคลาสสิก ตัวเรือนก็คือจะมีแบบที่เรียบๆก็คือแค่เพชรชูเม็ดเดียวแล้วก็ก้านเรียบค่ะ อันนี้ก็คือคลาสสิกเลย แต่ถ้าบางคนบอกว่ามันเรียบไป ก็คือเพิ่มเพชรด้านข้างค่ะ เพชรด้านข้างไม่ว่าจะเป็นเพชรเล็กเพชรใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีสองเส้นเป็นสายเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เพิ่มความเรียบๆเข้าไปได้ แต่ยังไงก็ยังเป็นแค่คลาสสิกนะคะ ส่วนใหญ่ก็เอจะเน้นไปที่แพลทินัมให้ลูกค้า เพราะว่าโรงงานเราทำได้ เราก็เลยบอกว่าแพลทินัมเป็นความ pure บริสุทธิ์ 100% เนี่ยก็เลยอยากให้ลูกค้าได้ใส่แหวนสีขาวที่ pure บริสุทธิ์ค่ะ ก็เลยแนะนำเป็นแพลทินัมให้รองลงมาก็เป็น white gold แล้วก็เป็น pink gold ค่ะ yellow gold เนี่ยแล้วแต่บุคคลชอบเลยค่ะ การใช้งานนะคะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าสาวว่ามีไลฟ์สไตล์แบบไหนจะใส่ทุกวันหรือไม่ใส่ทุกวันนะคะ ขึ้นอยู่กับเจ้าสาวเลยค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าคุณถึงแม้คุณจะใส่ทุกวันเนี่ยการฝังของเราค่อนข้างแน่นนะลูกเจ้าสาวไม่ต้องกลัวมันจะหลุดหรืออะไรเลย เราก็ใช้งานได้ตามปกติค่ะ เฉิดฉายได้เต็มที่เลยค่ะ วันเวลาที่ใช้งานทำไมถึงสำคัญ เพราะว่าทั้งหมดคือ custom make นะคะ custom make คุณจะต้องมีเวลาให้ช่างเองในการประดิษฐ์งานฝีมือระดับนี้ขึ้นมาให้กับคุณนะคะ ดังนั้นเอกขอระยะเวลาในการส่งงานให้ลูกค้าไม่ว่าตั้งแต่เริ่มการ drawing แบบเลยทำแบบ 3D Style คอมพิวเตอร์ขึ้นมา เอาตัวเรือนให้ลูกค้าดูคัดเพชรงามๆให้คุณเนี่ยเอกต้องรู้ว่าคุณจะใช้งานเมื่อไหร่ คุณต้องเตรียม plan ไว้เลยว่าในการทำเซตจิวเวลรี่ถ้าแหวนอย่างเดียว 1 เดือนอยู่แล้ว แต่ถ้าทำทั้งเซตเนี่ยเอกขอประมาณไม่ต่ำ 2-3 เดือนนะคะ เพราะทุกๆ process เนี่ย มันต้องลง detail ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่องานสำคัญของคุณเลยค่ะ เอกขอสรุปนะคะ 5 สิ่งที่คุณต้องรู้เมื่อคุณจะซื้อแหวนหมั้นนะคะ 1 งบประมาณค่ะ รูปทรงของเพชรค่ะ ดีไซน์ของตัวเรือน 4 การใช้งานนะคะ และ 5 คือวันเวลาที่คุณจะใช้งานค่ะ ถ้าคุณมีข้อสงสัยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาในด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบทุกข้อสงสัยค่ะ แต่ถ้ามีคำถามเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิดีโอหรืออยากรู้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิดีโอมีวิดีโอเก่าๆที่ทำไว้นะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แวะไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็ยังไงขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามพวกเรานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ